เตือนภัยมิจฉาชีพสร้างเว็บไซต์ปลอมของกรมสอบสวนคดีพิเศษขึ้นมาอีกแล้วค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะได้ไปตรวจสอบพบว่ามิจฉาชีพได้สร้างเว็บไซต์และแอปพลิเคชันปลอมของกรมสอบสวนคดีพิเศษขึ้นมาค่ะตามรายชื่อที่ปรากฏนี้เลยนะคะซึ่งเว็บไซต์เหล่านี้นะคะได้สร้างแบนเนอร์ขึ้นมาค่ะโดยแบนเนอร์เหล่านี้นะคะจะเป็นลิงก์ให้เรากดเข้าไปเพื่อโหลดติดตั้งโปรแกรมลงในมือถือสมาร์ทโฟนในระบบปฏิบัติการ Android ค่ะและเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมไปแล้วนะคะมิจฉาชีพก็จะมาขโมยข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปหาประโยชน์นั่นเองค่ะ ก็ขอย้ำเตือนนะคะอย่าติดตั้งหรือยอมให้ติดตั้งโปรแกรมตามลิงก์แบนเนอร์ดังกล่าวเด็ดขาดเลยนะคะถ้าใครอยากจะติดตั้งโปรแกรมจริงๆขอให้โหลดจาก Play Store เท่านั้นค่ะแล้วก็ขอย้ำให้ชัดอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการของไทยนั้นจะต้องลงท้ายด้วยชื่อเว็บไซต์ว่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นค่ะ